สวัสดีสมาชิก Gu Bonsai ทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Gu Bonsai Channel นะฮะ วันนี้นะครับ ผมจะมาทำต้น nirekeyaki นะครับ หรือบางท่านเรียกเอมญี่ปุ่นนะฮะ ต้น นิเระเคยากิเนี่ยนะครับ เป็นไม้ที่ผม เคยไปทำเวิร์กช็อปที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เอามาเลี้ยงที่ไทยได้ประมาณ สอง ปีแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงในไทยได้นะครับ เหมือนต้นเอมจีน ที่นิยมเลี้ยงกันในบ้านเราเนี่ยแหละนะครับ ตอนนี้นะครับ ใบเริ่มแก่นะครับ ใบเขาเนี่ย จะมีความชัดเจนมากกว่าเอมจีนนะครับ ถ้าเกิด เขาแก่มากเนี่ย เขาก็จะเริ่ม ใบจะเริ่มเหลืองแบบนี้นะครับ อย่างเอมจีนเนี่ยแก่เนี่ยยังไม่เหลืองนะครับ จะแบบเขียวๆนะฮะ ลักษณะใบลักษณะต้น คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ อธิบายยากมากสำหรับ เอมญี่ปุ่นกับเอมจีนนะครับ วันนี้ ผมจะทำอะไรนะครับ วันนี้ก็จะเปลี่ยนกระถางให้นะครับ อยู่ในกระถางนี้มาสองปีแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ผมไปเวิร์กช็อปนะครับ จนถึงวันนี้นะฮะ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาเลยนะครับ แต่ว่า ได้ทำการ คัดกิ่งเข้าลวดใหม่มาสองรอบแล้วนะครับ รอบแรกก็คือวันที่ไปเวิร์กช็อปนั่นแหละครับ แล้วก็ กลับมาก็ดูแลเขาก็เริ่มฟู เริ่มมีกิ่งก้านอะไรที่ยาวออกมา ผมก็ทำการเข้าลวดรอบรอบที่สองนะครับ เข้าลวดรอบรอบที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ รอบที่สองเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะหยุดนะครับ เหมือนจะไม่ค่อยแทงกิ่งออกมา มีแค่ตรงช่วงนี้นิดเดียวที่แทงออกมานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไม้ รากเขาเต็มกระถางนะครับ คือnirekeyakiเนี่ยตอนที่ไปเวิร์กช็อปเนี่ย เซนเซคนญี่ปุ่นที่มาสอนเขาก็บอกว่าเป็นไม้ที่ทนมากแล้วก็โตเร็วมากเลยนะครับ คือจะแตกกิ่ง สมมติเราเรา ริดใบคัดกิ่งเนี่ย เขาใช้เวลาแค่สามวันสี่วันเขาก็แทงยอดแล้วนะครับ เป็นเป็นไม้ที่เดินเร็ว เพราะฉะนั้นรากเนี่ยไม่ต้องห่วง น่าจะน่าจะเต็มเต็มกระถางแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นจะริดใบออกก่อนนะฮะ โอเค ระหว่างริดใบนะครับ อยากจะพูดคุย นิดหน่อยนะฮะ ตามประสานะครับ สำหรับท่านที่ ชอบเล่นไม้นอกนะครับ สายที่ชอบเล่นไม้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ผม ผมอยากจะแนะนำ nirekeyaki เนี่ยนะครับ คือมันมีอีกอันนึงนะครับ เรียกว่าเคยากิเฉยๆนะครับ อันนั้นจะเป็น ใบเขาจะใหญ่แล้วก็ ใบจะ แหลมเรียวกว่านี้นะครับ แต่นิเระเคยากิเนี่ยใบจะเล็ก ใบคล้ายๆกันแต่ว่านิเระเคยากิจะเล็กกว่า แล้วก็ใบจะมนกว่านะครับ ถ้าท่านใดที่ ที่ชอบ ไม้เล่นไม้นอกนะครับ สายไม้นอกเนี่ย ผม ผมอยากจะแนะนำเนี่ยแหละครับ nirekeyaki นะฮะ คือ เขา เขาไม่ ไม่ค่อยเรื่องมากนะครับ ไม่ ไม่เหมือนกับ อ่า พวกชิมปากุหรือสนดำสนขาวนะฮะ เขา เขาจะเลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ โตเร็วนะครับ เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าท่านใดที่เลี้ยงอยู่เนี่ยนะครับ สามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ อยากจะรู้ว่า วิธีการนะครับในการเลี้ยงของท่านเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเกิดท่านใดเลี้ยงอยู่แล้วก็อาจจะมีความรู้ที่แตกต่างกันเนี่ย ถ้าเอามาแชร์กันเนี่ยมันจะเกิดเป็น เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับ เราจะได้แชร์กันต่อให้กับ คนอื่นๆที่เขาสนใจได้นะครับ ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ในเพจก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ในคอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ แนะนำเลยครับสำหรับนิเระเคยากินะครับ ครับผมก็รีดใบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะแกะลวดออกนะครับ ลวดนี้ก็เข้าไว้ น่าจะ เกือบปีหนึ่งแล้วนะฮะ บางกิ่งก็แบบเริ่มที่จะ หุ้มลวดแล้วนะครับ มีกิ่งข้างล่างเลยนะครับ ที่กินลวดเข้าไปเยอะพอสมควรนะครับ โครงสร้างก็ประมาณนี้นะฮะ อาจจะไม่ได้แบบ กิ่ง ก้านกระจายสวยงามนะครับ เพราะว่า เอ่อ เหมือนกับทรงเดิมเข้ามาอย่างนี้ แล้วตอนที่ไปเวิร์กช็อปเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่า คุณจะต้องมาสนใจกับกิ่ง รายละเอียดข้างในอะไรเงี้ย คือเขาพยายามจะ ทำง่ายๆนะครับ ให้จบเร็วๆ ก็คือแบบตัดคุมตัดอะไรให้มันดูทรงเป็นเหมือนต้นไม้ตามธรรมชาติเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือผมเอามาจัดเพิ่มเติมใหม่หลังจากที่กลับมาแล้วนะฮะ ดูเอาเป็นภาพรวมนะครับ ไม้ญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะดูเป็นแบบรวมๆแล้วมันดูเหมือนต้นไม้จริงตามธรรมชาติเนี่ยก็ก็โอเคแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว แกะลวดกันฮะ โอเคครับ ก็แกะลวดออกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการคัดกิ่งนะครับ เดี๋ยวจะตัดกระชับลงไปอีกนะครับ ก่อนอื่นเลยก็จะเริ่มจากกิ่งใหม่ที่เขาแตกออกมาอย่างกิ่งพวกนี้นะครับ เราก็จะตัดกระชับให้มันสั้นลงไปนะครับ นะฮะ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กิ่งรายละเอียดข้างบนเนี่ยยังรู้สึกว่ามันยาวไป เดี๋ยวผมจะ เล็มออกให้มันสั้นลงไปอีกนะครับ เผื่อว่ามันแตกกิ่งใหม่เนี่ย มันจะความยาวมันจะได้พอดีขึ้นนะฮะ ให้ดูโดยรวมก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เข้าลวดไปแค่กิ่งใหม่ตรงนี้นะครับ แค่กิ่ง กิ่งเดียวตรงนี้นะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเข้าไว้แล้ว แล้วก็ มันก็ไม่ได้แบบ มีกิ่งใหม่อะไรแตกออกมานะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทำการ รื้อรากนะฮะ เดี๋ยวต้องยกออกมาจากกระถางก่อน เดี๋ยวให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ก็ดึงออกมาจากกระถางนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตอนนี้รากเขาเริ่มแน่นนะฮะ เนี่ยนะฮะ จากข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่า รากเนี่ยมาม้วนอยู่ข้างล่างก้นกระถางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นเรื่องปกติที่ เขาไม่สามารถที่จะ แทงใบใหม่ออกมาได้ครับ แทงกิ่งใหม่ออกมาได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนให้นะครับ ตอนที่ไปเวิร์กช็อปเนี่ยนะครับ วัสดุปลูกที่เขามาให้เวิร์กช็อปเนี่ยเป็นดินอะคาดามะล้วนนะครับ ก็เริ่มมีรากเนี่ยแทงออกมาจากข้างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเขี่ยดินนะครับ แล้วก็ อาจจะเล็มรากออกบางส่วนนะครับ โอเคครับ ก็ทำการสางรากเรียบร้อย แล้วก็ตัดรากออกแล้วนะครับ จะลองวางดูนะครับ ผมเตรียมกระถางเรียบร้อยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าท่านใดดูคลิปผมบ่อยๆ ก็จะเห็นว่าวิธีการเตรียมกระถางของผมเนี่ยก็คือจะมีตะข่ายรองก้นกระถางนะครับ มีสอดลวดขึ้นมาเพื่อที่จะยึดต้นไม้ให้ติดกับ กับกระถางไว้นะครับ โอเค พอดีพอดีนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าวางเสร็จแล้วจะล็อกลวดแล้วก็ใส่ดินเข้าไปได้เลยนะครับ จริงๆต้อง ลองก้นกระถางด้วยดินปลูกอีกชั้นหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เขาเรียบร้อยก่อนนะฮะ แต่ตอนนี้เราลองจัดวางดูก่อนนะครับ อืม ใช้ได้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาเติมดินลงไปนะครับ ลองบางๆก่อนประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ใส่ปุ๋ยนะครับ โรยบางๆไปก่อน ประมาณนี้นะครับ ยากันแมลงนะครับ เป็นสารกันแมลงนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้นะครับ โรยลงไปนะครับ ประมาณหนึ่ง โอเค โอเคครับ วางต้นไม้ในกระถางเรียบร้อยนะครับ ทำการล็อกลวดไว้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ ใส่ดินเข้าไปนะฮะ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ดินลงไปนะครับ แล้วก็วางมอสนะครับ พยายามทำความสะอาดให้สวยงามนะครับ เสียดายมอสช่วงนี้ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะครับ โอเคฮะ ก็ยังไง วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ผมแนะนำนะครับ ต้นนิเระเคยากินะครับ หรือถ้าหาไม่ได้ก็ ลองหาเอมจีนมาเล่นก็ได้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ โอเคฮะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ